สวัสดีเช้านี้ โอ้โห นี่เลยค่ะ สภาพวันหยุดนะคะ ถ้วยชามวางเต็มไปหมดเลยนี่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่บ้านอย่างเราจัดการแป๊บเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นขอกินกาแฟก่อนวันนี้ จัดเป็นกาแฟซองเขียวแบบนี้ กาแฟแบบเครื่องก็มีนะ แต่ว่าวันนี้จะลองดื่มเป็นกาแฟเขียวของเมืองไทย สภาพเพิ่งตื่นนอนนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันหยุด หยุดเช้าวันเสาร์ไม่ได้ไปทำงาน โดบก่อนกาแฟหนึ่งแก้วแล้วเดี๋ยวเก็บกวาดครัว ใส่น้ำนิดเดียวพอ นี่ขนมไข่ขนมไข่บ้านเราอร่อยมาก อุ้ยจัดไป เดี๋ยวจะได้ไปเก็บครัว ที่เห็นรกๆไม่ใช่อะไรเพราะว่าแสบบอกให้ลูก พอทานอาหารเสร็จก็แช่ไว้ในอ่างรอน้ำนิดนึงจะได้ล้างง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวแสบจะจัดการจับเข้าเครื่องล้างจานเอง ล้างวันละหนึ่งรอบจะได้ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองไฟนะคะทุกคนลูกสาวชอบมาก ตั้งแต่มีเครื่องล้างจาน ครัวยังไม่เสร็จรอช่างก่อน ไม่รู้จะมาตอนไหน รอสั่งอะไรด้วย อะไรอะไรสงสัยใช่ไหมเพราะว่า ตู้ซิงค์มันแตกอยู่อันหนึ่ง เขาก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ใหม่ ก็เลยต้องรอของก่อนมันเลยทำให้ ช้าไงทุกคนสั่งรอบใหม่อะ อันนี้ถือเป็นประสบการณ์ได้เลยนะคะทุกคนถ้าใครจะทำครัวทำอะไร ต้องตรวจเช็คตรวจสอบให้ดี แต่ว่าช่างที่มาติดตั้งให้แสบคือดีมากอ่ะเขาบอกเลยว่าตรงนั้นมันแตกเดี๋ยวฉันจะมาเปลี่ยนให้เธอใหม่นะ นี่เห็นไหมทุกคน เป็นรอยแตกตรงนี้ก็คือเขาจะต้องเปลี่ยนให้เราใหม่หมดเลย เพราะว่าช่างบอกว่าคุณซื้อของใหม่คุณก็ได้จะต้องได้ของใหม่เอ้ยบริการดีมากนะคะ ช่างที่นี่ กาแฟเสร็จเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ว่าจะไปเก็บจาน แต่ว่าเด็กๆยังไม่ได้กินอะไรเลยอะไม่รู้จะทำอะไรกินแต่มีน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่
แม่ทำแบบก๋วยเตี๋ยวให้หน่อย
ก๋วยเตี๋ยว โอเคได้ เดี๋ยวไปดูน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ป๊าป๊าทำอยู่เยอะไหมดูดิ
นี่แม่น้ำมันยังมีอยู่มาทำให้น้องกับลี่หน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ทำให้ไปรอเลยทำเสร็จจะได้ล้างจานทีเดียว นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวที่สามีทำทิ้งไว้หม้อใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เหลือหน่อยเดียวลูกๆบอกอยากกินอีกเดี๋ยวจัดต่อให้เลยนะคะ นี่ น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ไปได้ลูกชิ้นในตู้เย็นมา แต่ไม่มีลูกชิ้นเนื้อไม่มีลูกชิ้นหมูมีแต่ลูกชิ้นกุ้ง ใส่ไปเลย นี่ทุกคนอยากจะบอกเส้นเล็กขนาด สิบ เอ็ม นี่เหมือนเส้นใหญ่เลยอะ วันนี้ลูกไม่ค่อยชอบทานผักมาก ใส่ปลาไหลปลาลายไป ทำแบบนี้รวดรวดเร็วมากทุกคนตั้งน้ำเดือดใส่เส้นเลย ลวกเส้น ไม่ต้องตั้งหม้อน้ำเนาะประหยัดเวลา ปกติลูกสาวจะกินเส้นนี้แต่ว่าลูกชายชอบมาม่าไม่รู้ว่าจะกินเส้นนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามก่อน
ขอเป็นเส้นมาม่า
ฮะ
ขอเป็นเส้นมาม่า
ซูซี่เอามาม่า โอเคเดี๋ยวแม่ทำให้ เห็นไหมบอกแล้วว่าลูกชายชอบมาม่าชายชอบมาม่าเดี๋ยวลวกเส้นมาม่าให้หน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็เอาน้ำราดมันจะได้เร็วๆเนาะเพราะว่าเด็กๆหิวกันแล้วอันนี้บอกต่อเลยวันก่อนพ่อบ้านทำใส่ลงไป ผงทำก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปทุกคนไปหาตามได้เลยมีติดบ้านไว้ อร่อยมากทำให้น้ำเข้มข้นมากๆเลย นี่ทุกคนลวกเส้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แบ่งใส่ชามให้ลูกเลย มีเนื้อสดอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวลวกก่อนให้เด็กๆน้ำกำลังเดือดเลย แบ่งให้ลูก ลูกสาวไปเยอะหน่อยกินเยอะลูกชายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ทุกคนลูกชิ้น โอ้โห นี่ที่ขาดไม่ได้เลย กระเทียมเจียว นี่ใส่ลงไปแบบนี้นี่ และนี่เลย นี่ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนลูกชายเห็นเดี๋ยวไม่กินอีก นี่ทุกคน ว้าวน่ากินไหมทุกคนก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่แสบนะคะโอ้โหขอบอกว่าน่ากินมากๆนะคะทำของลูกเสร็จแล้วให้ลูกกินอิ่มเดี๋ยวแม่จะไปล้างถ้วยชามต่อนะคะชามนี้ของลูกชายเอาไปเลยครับไป ไปเรียกพี่มาเอาด้วยไปเรียกพี่รีบมาเอาด้วยไป ส่วนอันนี้ของลูกสาวเยอะมากลูกสาวโตเป็นสาวแล้วมีแฟนยังก็ไม่รู้มีแฟนยังคะ
ไม่มี ไม่มี
มีแฟนยัง
ไม่มี
<laughs> อายอายโอเคทุกคนนี่แหละเช้านี้หนึ่งวันวันเสาร์ของแม่แสบนะคะจัดการลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตัวเองจะต้องมาเคลียร์ถ้วยชามนะคะและตอนเย็นจะไปทำงานแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ